มันยังไม่ถึงเวลาที่เราจะต้องเป็นพ่อเป็นแม่ เพราะเขายังไม่ออกมา
แพทลั่นขอใช้ชีวิตล้านลาก่อนลูกคลอด ใหม่แจงเหตุไม่ได้เดินแฟชั่นโชว์ชื่อดัง สัมภาษณ์พิเศษโอลิเวอร์สโตน บริตนี่เพิ่ง happy ในวัยเลขสาม สนับสนุนข่าวบันเทิงโดย ผลิตภัณฑ์ชุดชั้นในวาโก้ Yaris the one that's right Snail eight by สยาม Snail
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Nine Entertain นะคะ สวัสดีคุณผู้ชมที่อยู่หน้าจอ สวัสดีคุณผู้ชมที่อยู่หน้ามือถือกำลังดูไลฟ์เราอยู่ใช่ไหมล่ะ
อืม
ทั้งที่ประเทศไทยนอกประเทศต่างดาวดูได้หมดนะคะ
ต่างดาวก็ดูได้เหรอ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวนี้เราไปไกลถึงนอกโลกเลยนะ เพิ่งรู้เลยทีเดียว
ใช่ค่ะแค่นอกประเทศมันเบาไปของเราเนี่ยไปนอกโลกแล้วนะคะ
อ่า ได้ดูใต้น้ำกันบ้างอะไรบ้างเนอะบนฟงบนฟ้าเอาให้หมดเลยให้ครบเลย
เออเอาเข้าไป เออ
ไม่ใช่ ออกสไตล์ข่าวแรกวันนี้กันดีกว่านะคะ เป็นเรื่องของแพทณปภาตอนนี้เนี่ยอุ้มท้องลูกที่อยู่ในท้องตอนนี้
อ่าฮะ อืม
ห้า เดือนแล้วนะคะแล้วก็
อ่า
คือยังเป็น
ยังไง
เรียกว่ายังเป็นว่าที่คุณแม่ที่สตรองอยู่เลย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังคงทำงานอยู่เลยแหละค่ะ
อืม
แม้จะมีลูกชายวัยห้าเดือนอยู่ในท้อง แต่ว่าที่คุณแม่สุดแซ่บแพทณปภา ก็ยังคงอุ้มท้องลูกคนแรกเมคมันนี่ยาวไปถึงเดือนมกราคมปีหน้า ก่อนจะมีกำหนดคลอดในเดือนกุมภาพันธ์ โดยสาวแพทเผยว่างานพิธีกรที่ทำเป็นงานที่ใช้เวลาไม่นาน จึงตัดสินใจทำต่อไป ส่วนรถหรูคันใหม่สนนราคา ยี่สิบ ล้านที่สามีเบนซ์อัครกิจเพิ่งถอยมาใหม่นั้น สาวแพทเผยว่าไม่ได้ซื้อเพื่อมารับส่งตน แต่ใช้ขับไปข้างนอกบ้างตามโอกาส ส่วนการมาทำงานทุกวันนี้ตนก็เดินทางไปกลับกับผู้จัดการเป็นหลัก เพราะไม่อยากรบกวนสามีต้องมาทำหน้าที่คอยรับส่งเธอค่ะ
ก็จะมาส่งนะคะ แต่เราอะรู้สึกว่าแบบ เหมือนเวลาเราไปรอใครแล้วรู้สึกแบบ รออะมือถือเล่นจนไม่รู้จะเล่นอะไรแล้ว เราก็เลยไม่อยากให้เขามารออะไรอย่างเงี้ย เราก็บอกเออไม่ต้องมาหรอกคุณทำในสิ่งที่คุณต้องทำเหอะ เดี๋ยวเราทำเสร็จเดี๋ยวค่อยเจอกันอะไรอย่างเงี้ย ถ้าวันไหนที่มันเป็นงานสั้นจริง ๆ เราก็จะเออค่อยให้เขาไปรับไปส่งอย่างเงี้ย บางทีมีบินมีอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้เขารับส่งเลยทีเดียว
และแม้จะมีสมาชิกใหม่มาเติมเต็มครอบครัว แต่สาวแพทเผยว่าทั้งตนและหนุ่มเบนซ์ไม่ได้เปลี่ยนตัวเองเพื่อเตรียมเป็นคุณพ่อคุณแม่เต็มตัว โดยทั้งคู่คิดเหมือนกันว่าเมื่อลูกยังไม่คลอดก็สามารถเป็นตัวของตัวเองทำทุกอย่างตามใจได้เต็มที่เหมือนเดิมค่ะ
คือหลายๆคนอาจจะอยากให้เฮ้ยที่รักเราเป็นครอบครัวกันแล้วเราต้องเปลี่ยนตัวเองเว้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับคู่แพทคือเป็นตัวเองไปเลย มันยังไม่ถึงเวลาที่เราจะต้องเป็นพ่อเป็นแม่เพราะเขายังไม่ออกมา แล้วแพทก็ไม่ใช่คนคือแพทเป็นแค่คนท้องแต่แพทไม่ใช่คนพิการไงคือแพทยังทำอะไรเองได้ไม่ต้องมาพยุงไม่ต้อง
ส่วนเรื่องวิวาห์สาวแพทบอกว่ายังไม่กำหนดเอาไว้ว่าเป็นวันไหน เช่นเดียวกับสถานที่ที่ต่างก็เถียงกันว่าจะจัดที่สนามแข่งรถหรือว่าโรงแรมดีค่ะ
เพราะว่าคู่นี้เนี่ยเขาขอแต่งงานกันที่สนามแข่งรถไงคะถ้าเกิดว่าจัดงานแต่งงานที่สนามแข่งรถนี่ก็คงจะเป็นคู่ที่แซ่บน่าดูเลยเนอะแล้วเดี๋ยวก็ต้องรอลุ้นกันอีกนะคะว่าจะให้คลอดให้น้องเนี่ยคลอดก่อนหรือเปล่าแล้วค่อยจัดงานแต่งงานหรือว่าจะจัดก่อนที่น้องจะคลอดอันนี้ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันเนาะ
อ่า เนาะเออ อ่า เออ นะคะแต่ว่าไม่ว่าจะจัดตอนไหนก็แล้วแต่รับรองว่าคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพเหล่านั้นแน่นอนนะคะอ่ะไปต่อไปต่อนะคะกับเรื่องราวของบิ๊กทองภูมิคือตอนนี้เขาไม่ได้มีสังกัดแล้ว
ค่ะ อืม
เราก็เลยจับตาดูอยู่ว่า
ค่ะ
แล้วจะยังไงต่อนะคะแต่ก่อนอื่นดูเรื่องของปูปรยาก่อนเขาเพิ่งไปอวดความเป๊ะที่มิลานแฟชั่นวีคมาแล้วก็ยังคงคอนเซปต์ความเซ็กซี่เหมือนเดิมค่ะ
เพิ่งจะไปโชว์ความปังในงานมิลานแฟชั่นวีคประเทศอิตาลีเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมา แต่การไปครั้งนี้นางเอกสาวมั่นปูไปรยายอมรับว่าแอบกังวลไม่น้อยค่ะ เพราะชุดที่เลือกใส่นั้นยังคงคอนเซปต์วาบวิวเหมือนครั้งที่ไปร่วมงานนิวยอร์กแฟชั่นวีคเพราะไม่อยากให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยจุกหลุดเหมือนคราวก่อนค่ะ
ปูปู <chuckles> ปูต้องระวังตลอด แต่ว่า แต่บางครั้งมันก็ใช้ไม่ได้แต่ว่าครั้งนี้โอเค safe ค่ะ safe ล้านเปอร์เซ็นต์นะ <chuckles> ชุดแอบหนักนิดนึง แต่ชอบค่ะสวยก็กระแสตอบรับดีเราก็ชื่นใจเนาะ
บางทีดูโป๊แต่พอปูใส่แล้วดูดีเลย
ค่ะ ก็นมเล็กอะเนาะ <laughs> จะบอกว่าไม่ก็จริงๆเป็นคนผอม ไม่ไม่ค่อยมีเหมือนเมื่อก่อน ก็เลยใส่อะไรก็เลยดูไม่โป๊แอบแอบชอบเพราะเราสามารถใส่เสื้อผ้าอะไรได้มากขึ้น
อยากเพิ่มสักไซส์ไหมคะปู
ไม่อยากเพิ่มค่ะ รู้สึกมั่นใจค่ะ จริง ๆ ใส่ชุดอะไรก็รู้สึกแบบมั่นใจค่ะ
ชอบกว่าตอนมีเยอะกว่านี้
ชอบชอบกว่าตอนมีอะชอบ
ด้านหนุ่มหุ่นล่ำบิ๊กทองภูมิ ช่วงนี้ขึ้นแท่นเป็นฟรีแลนซ์คิวทอง เพราะมีผลงานให้ติดตามกันแทบจะทุกช่อง ซึ่งเจ้าตัวก็น้อมรับว่าหลังจากเป็นนักแสดงอิสระก็มีผู้จัดติดต่อมาเพียบ โดยตอนนี้ถ่ายละครอยู่ สาม เรื่อง และเตรียมเปิดกล้องอีกหนึ่งเรื่องเธอยังไม่กลัวว่าคนดูจะเบื่อหน้าอีกด้วยละค่ะ
ผมไม่กลัวหรอกครับ เพราะว่าบางที บางทีช่วงบางมีจะมีบางช่วงที่เราหายไปเหมือนกัน เพราะว่ามัวแต่ไปถ่ายเนี่ยแหละอืมแต่ช่วงนี้ได้ on air ก็ดีแล้วครับ จะได้เห็นหน้าตากันบ่อยๆนะครับ จะได้จำผมได้สักทีนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกๆงานที่เข้ามาแล้วกัน ก็ตอนนี้ก็พยายามจัดเวลาทำงานอย่างเต็มที่อะไรเงี้ย คือเราก็ ดูเรื่องทำการบ้านด้วยอะไรเงี้ยครับ เพื่อที่คุณภาพจะได้ไม่ไม่ไม่เสียอะไรเงี้ย
ส่วนที่พักหลังหนุ่มบิ๊กขยันโพสต์รูปวิวโชว์กล้ามแน่นๆในอินสตาแกรมของตัวเองถี่ขึ้น เจ้าตัวบอกว่าแค่อยากเอาใจแฟนคลับ และไม่หวั่นว่าการโชว์แบบนี้บ่อยๆ จะทำให้หมดความน่าสนใจ เวลาที่ต้องสลัดผ้าถ่ายแบบอีกด้วยละค่ะ
อ่ะก็ตามนั้น
อืม <laughs> ตอนนี้ขยับมาที่นางเอกพันล้านใหม่ดาวิกาหน่อยดีกว่านะคะ กับภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของนางเอกคนนี้เนี่ยได้ประกบกับพระเอกต่างรุ่นสุดฮอตด้วยนะคะแถมมางานนี้เนี่ยเธอก็ยังตอบคำถามด้วยว่าที่ไม่เห็นเธอเนี่ยไปอวดโฉมเดินแบบในเอ่อเวทีแฟชั่นวีคปีนี้เนี่ย
อืม อืม
เขาบอกว่าเป็นเพราะว่ามีปัญหากับดีไซเนอร์ทั้งวงการ อันนี้จริงหรือเปล่าไปฟังเธอบอกกันค่ะ
แม้จะเล่นหนังมาแล้วถึง สี่ เรื่อง แต่กับหนังเรื่องล่าสุด ยี่สิบ ใหม่ ยูเทิร์นไวหัวใจรีเทิร์น นางเอกสาวใหม่ดาวิกายอมรับว่ากดดันและยากไม่น้อยค่ะ เพราะเป็นการพลิกบทบาทมาเล่นหนังคอมเมดี้ครั้งแรก แถมยังได้ประกบหนุ่มเจ้าเสน่ห์ขวัญใจสาวๆค่อนประเทศอย่างก้องสารัตและหนุ่มวัยอ้อเจเจกฤษณภูมิ งานนี้ก็เลยต้องทำการบ้านเวิร์กช็อปการแสดงอย่างหนัก แต่พอถามถึงการคาดหวังเรื่องรายได้ เพราะมีดีกรีเป็นถึงนางเอกพันล้าน สาวใหม่บอกว่าไม่ลุ้น ขอแค่คนดูชอบก็พอแล้วละค่ะสาวใหม่ยังเผยถึงเรื่องที่มีคนจับตาว่าในงานเดินแบบแถวหน้าของประเทศอย่าง Elle Fashion Week เมื่อเดือนที่ผ่านมา ไร้เงาสาวใหม่ ทั้งที่ทุกปีต้องมีใหม่ร่วมเดินแบบหรือไม่ก็ไปนั่งชม งานนี้ก็เลยไม่ไว้ถูกมองว่าเธอมีปัญหากับเหล่าดีไซเนอร์หรือเปล่า ซึ่งสาวใหม่ก็ชี้แจงว่าไม่จริงค่ะ
เอ่อต้อง มันติดละครจริงๆอืมมันติดบ่วงแล้วบ่วงเราก็แบบ ตอนนี้เร่งถ่ายอยู่ด้วยค่ะ แต่ก็อยากเดินนะคะ จะได้ไปโพสต์โพสต์ อย่างนี้ดีไหม
ต้องไปลุ้นปีหน้าอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะจะจะได้ไปเดิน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 
เสียดายไหมคะ
จ๋า ไม่เลยค่ะ เพราะว่าใหม่เองก็ทำงานส่วนที่ตัวเองรับผิดชอบอยู่แฮปก็ก็ happy เป็นงานที่แบบ ละครอ่ะ มันเป็นอาชีพของเราเราก็ happy อะค่ะ
และเพราะเดินหน้าทำงานอย่างต่อเนื่องแบบนี้ เจ้าตัวก็เลยโอดครวญว่าแทบไม่มีเวลาพักผ่อน แต่ถ้าพอจะเคลียร์คิวงานได้เมื่อไหร่ สาวใหม่บอกว่าอาจจะแพ็คกระเป๋าพาคุณแม่สุดที่รักเหินฟ้าไปเยี่ยมบ้านเกิดที่เบลเยียมค่ะ
ดูแล้วเพลินอ่ะแบบ
อืม
สวยจังสวยสวยอ่ะ
สวย เป็นคนที่มองมุมไหนก็สวยเนอะแต่จริงๆเราชอบความคิดนะที่เขาบอกว่ามันละครอ่ะเป็นอาชีพที่เรารักบางทีเดี๋ยวนี้คนในวงการบันเทิงจะแบบทำนู่นทำนี่ไปหมดทุกอย่างจนไม่รู้แล้วว่าอะไรคืออาชีพที่เรารักมากที่สุดจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เป็นอาชีพ เออ แล้วใบเตยรักอาชีพพิธีกรปะคะ
รักสิคะไม่งั้นจะอยู่จนถึงตอนนี้เหรอคะ
เออเนี่ย เออเอาเสเอ้ยพักกันก่อนดีกว่าคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ Nine Entertain เรามีสัมภาษณ์สุด Exclusive เลยนะคะกับผู้กำกับรางวัลออสการ์โอลิเวอร์สโตนค่ะ
กิจกรรมตลอดออนแอร์สายความสนุกทุกจังหวัดอย่างต่อเนื่อง ชาวอุดรเตรียมพบกับโดมปกรณ์ลำ ก้าวจิรายุและสลีปรันเวย์ เจเน็ตเขียว โดมจารุวัฒน์พรีนรวิศรารัตน์ลาล่าลูลู เพ็ญพันธ์โสพลคับข่าวครบประเด็น สันติวิธีและอรวรรณข่าวดังข้ามเวลา จามอนสุทธิวัฒน์ภัทรดนัย สามหนุ่มเตือนภัย และข้าวข้าวฟ่างจากซีเก้าสิบเจ็ดจุดห้า ห้ามพลาดพบกันที่เซ็นทรัลพลาซาอุดรแปดตุลาคมนี้ สนับสนุนกิจกรรมโดยไตรลาจีน่าซูพรีมคอลลาเจนแอดวานซ์บูสเตอร์ ผลิตภัณฑ์ชุดชั้นในวาโก ปลากระป๋องตราสามแม่ครัว วุฒิศักดิ์คอสเมติก
ย้ำกันอีกทีนะคะกันลืมค่ะวันที่ แปด ซึ่งก็คือวันเสาร์นี้แล้วนะคะเวลา สิบเอ็ด โมงทุกอย่างจะเริ่มต้น
ค่ะ
มีอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะเลยนอกจากกิจกรรมแล้วมีของมาฝากทุกๆคนที่ไปด้วยนะเพราะฉะนั้นเคลียร์เวลาให้พร้อมค่ะทั้งที่อุดรแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงด้วยจ้ะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วก็อย่าลืมมาเจอกันนะคะเอาล่ะตอน
ตอนนี้พักแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าบันเทิงต่างประเทศค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยเพลงปุ้มบายาของ Girl Group แดนกิมจิ Blackpink ค่ะ แล้วเดี๋ยววันนี้กลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงได้ใหม่ใน อี เอ็กซ์ แล้วก็
อ่ะ
Nine Entertain Night Live นะคะ
ค่ะ งั้นเราทั้งคู่ลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ